ครับวันนี้เนี่ยเออมันมันเนี่ยจะมาเล่นเกม Plants versus. Zombies ภาคสองนะครับ แล้วเนี่ย ก็จะไป ตอนนี้เนี่ยผมอยู่ด่านที่สิบเก้าของเกม ด่านทะเลโจรสลัดนะครับ ตอนนี้ เราก็มาอยู่กับอียิปต์โบราณนะครับแล้วก็ผมมีข่าวมาแจ้งว่าจริงๆผมเล่นจบแล้วยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ แล้วก็ปะ ค่าด็อกเตอร์ซอมบอสไปด้วยเนี่ยครับ แต่ไฟล์ที่ผมอัดไว้เนี่ยมันคือการอัดรอบที่สองเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเจอคือแผลยืดปะทะซอมบี้เล่นย้อนนะครับ ดูสิได้พตวนได้อะไรมาหมดแล้วนะครับต่อไปเราก็จะต้อง เรา อียิปต์โบราณภารกิจที่ยี่สิบสี่ นะครับ ด่านวางแผน พี่ว่านี่แหละของดี ไฮดรา เหล็กดัดฟัน ช่วย ตัดเอาปืนปืนใหญ่ ต่อไปนะครับเราก็จะต้อง วางแผนนะครับว่าเราจะวาง ตัวอะไร ตอนนี้เนี่ยเราก็จะต้อง ต่อสู้แล้วนะครับเพราะว่า ตอนนี้เริ่มเกมแล้วนะครับ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ ยิงเข้าไป นี่แน่ นี่แน่ ยิงเข้าไปยิงเข้าไป ยิงมันอย่ายอมแพ้ โอเค นี่แน่ <laughs> แหลกสลาย ไอ้ ไม่เลยตัวดำไปเลยนะครับ ตอน ยิงมันยิงมันเข้าไปนี่แน่ ข้าง นี่แน่ นี่แน่ ไปยิงมัน นี่แน่ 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 ต่อไปเราก็จะ
ชนะแล้วเหรอ
โอเค